ใครที่มาเที่ยวแหลมฉบัง ร้านนี้เลย ไม่แพงห้าสิบบาท ทะเลห้าสิบบาท หายากมาก เน้นๆไปเลย อืม
อันนี้หอยเชลล์
เต็มคำ อืม สวัสดีทุกคนนะครับผม เราพามาที่ชุมชนบ้านแหลมฉบังนะครับ เดี๋ยววันนี้พามาชิมอาหารตามสั่งนะครับ ร้านอาหารแสนตุ้งซีฟู้ดและอาหารป่านะครับ เพียงแค่จานละห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับผม เดี๋ยวจะได้เยอะจะอร่อยขนาดไหน เดี๋ยวเราไปที่ร้านกันครับ ตอนนี้เราก็สั่งอาหารกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดูครับ โอ้โห อันนี้อะไรนะ นี่ห้าสิบบาทนะ
กะเพรา กะเพราทะเลรวม
กะเพราทะเลรวม อันนี้ไข่ดาว
ไข่ดาวสิบบาท
สิบบาท เป็นหกสิบบาท โอ้โห จานเบ้อเริ่ม นี่นี่นี่ดูดิ เนี่ยครับหกสิบบาท โอ้โห แบบอันนี้เป็นทะเลกระเทียมพริกไทย
ใช่
อันนี้ผัดชาทะเล
อืม
ทั้งหมดเนี่ยครับ อ่า ถ้าไม่รวมไข่ดาวก็ห้าสิบบาท ดูที่เขาให้เนี่ยจุกมาก โอ้โห แน่นข้าวไม่เห็นข้าวเลยไหม โอ้โห แบบ อ่า ดูจากหน้าตาแล้วรสชาติจะเป็นยังไง แต่ว่าคุ้มมาก ได้เยอะมากๆ มาชิมดูเบาๆก่อน มา
เอ้ยกระเทียมพริกไทย
อืม นี่ หมึกทอดกระเทียมพริกไทย มันรวมมาเลย นี่
เต็มคำเลย
เน้นๆไปเลย อืม อืม อันนี้เป็น
กะเพรารวม
กะเพรารวม มีหอยด้วย
อืม
หอยหมึกกุ้ง
ได้เยอะมากเลยนะ
อืม นี่เลย งับ อืม ได้เยอะมาก แล้วก็อร่อยด้วย
เผ็ดไหม
อืม
แต่สีดูน่าเผ็ดมากเลยนะ
ใครที่มาเที่ยว แหลมฉบัง ร้านนี้เลย ไม่แพงห้าสิบบาท ทะเลห้าสิบบาท หายากมาก นี่เลย
มาต่อกันด้วยผัดฉ่า
อืม ผัดฉ่าทะเล อืม เผ็ดร้อน ของทะเลก็สดมาก นะครับ
หมึกชิ้นโต
ร้านแสนตุ้ง อืม เด็ดผัดฉ่า ผัดฉ่าทะเล ได้ แต่นี่ อันนี้เป็นแบบ รสชาติกลางๆ อืม
ๆกุ้งตัวใหญ่มากเลย
หมึกกุ้ง อืม อืม อร่อยหมด ได้เยอะด้วย โหโคตรคุ้มห้าสิบบาท อืม
ผัดฉ่าทะเล
อืม ไม่น่าเชื่อว่า ห้าสิบบาทจะได้เยอะขนาดนี้นะ
อืม
อืม
อร่อย
ล้นจานนะครับ <laughs> ทะเลล้นจาน อือหือ
อร่อยมาก
อืม
อืม
แซ่บแซ่บ
อืม อร่อยอร่อย
อืม นี่อะไร
กะเพรา
นี่กะเพรารวมทะเลนะครับผม
อืมอันนี้หอยเชลล์
อืม อืม
อืม
บวกไข่ดาวแค่หกสิบบาทเอง
อืม
อืม
อร่อย
อันนี้จุกใจ เนี่ยจุกใจมาก แบบเขาให้เยอะจนไม่เห็นข้าวอ่ะห้าสิบบาทอ่ะ
อืม กุ้งก็ตัวใหญ่มากเลย
อืม อืม เอาขับใหญ่ๆไปเลย นะครับ อันนี้
กุ้งกระเทียมพริกไทย
อืม ดู
เอากระเทียมเยอะ
อืม
ๆอืม
เต็มคำ อืม
อืม
แซ่บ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  อืม
อืม
ชิมผัดฉ่ายัง
กินไปแล้วอันแรกอ่ะ
เนี่ย เอาแบบรูดเม็ดพริกไทยเลยไหม อืม
อืมพริกไทย
อืม คิดไม่ถึงว่ายุคนี้มันจะมีอาหารที่แบบว่าห้าสิบบาทแล้วได้เยอะขนาดเนี้ยแล้วเป็นเป็นของทะเลด้วยนะ
อืม อืม
โอ้โห แซ่บแซ่บแซ่บ คลิปนี้ก็ จบลงประมาณนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าจะไปเที่ยวจะไปกินที่ไหน เดี๋ยวเจอกันใหม่ วันนี้ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันครับ แค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ